พาชี้เป้าลายแทงร้านสุกี้หม้อไฟหม่าล่าร้านโปรดของอายค่ะ ชื่อว่าร้านที่นี่เฉิงตูนะคะ ร้านนี้เนี่ยร้านโปรดถึงกับกินบ่อยจนเปิด member เลยค่ะ เขาจะมีเมนูหลากหลายมากๆนะคะ ทั้งอาหารจีนบาร์บีคิวแล้วก็หม่าล่าหม้อไฟค่ะ ปกติไอก็จะมากินหม่าล่าหม้อไฟแล้วก็สั่งบาร์บีคิวนะคะ ไม้เสียบๆพวกนี้เนี่ยเขาคิดไม้ละห้าบาทค่ะ ใครจะกินอะไรหยิบได้เลย ของมีหลากหลายและของสดๆด้วยค่ะ ส่วนในจานก็จะมีราคาติดไว้นะคะ น้ำซุปที่เราสั่งมาก็จะเป็นสองน้ำซุปค่ะ คือน้ำซุปหม่าล่าที่เนี่ยจะบอกว่าเผ็ดมาก คือซดไม่ได้เลยนะ ที่อื่นซดได้ที่นี่ซดไม่ได้ เลยจะต้องกินกับซุปกระดูกหมูนะคะ สีขาวก็ซึ่งอร่อยมากๆเหมือนกัน ของโปรดอายเลยค่ะ เนื้อผักชี ต้มที่ฝั่งหม่าล่านะคะ จริงๆแทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าจิ้มนะคะ จะยิ่งอร่อยคูณสองเลยค่ะ น้ำจิ้มที่นี่นะคะ ก็ให้พนักงานเขาทำให้ได้เลย ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยให้แบบเต็มสิบ สิบ สิบเลย หลังจากที่ไปกินมาหลายร้านนะคะ ยังให้เฉิงตูเป็น number one อยู่ค่ะ เสียบไม้กินแบบนี้โอ้ยบอกเลยว่าฟินมาก เห็นที่ไอใส่หมวกคลุมผมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งสระผมค่ะ แล้วถ้ามากินแล้วเพิ่งสระผมเนี่ยต้องสระใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะกลิ่นจะตราตรึงมาก มันฝรั่งหม่าล่านะคะ ที่สามีดิฉันทานอยู่ อันนี้คือนางกินตลอด แล้วก็จานเดียวเนี่ยกินคนเดียวค่ะ ดิฉันมีส่วนร่วมหนึ่งชิ้นนะคะ รสชาติมันก็จะมันๆนะคะ หอมๆเผ็ดๆหม่าล่าแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากเกินไปค่ะ จานนี้จะเป็นบาร์บีคิวที่เราติ๊กเลือกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ต้องใช้เวลาย่าง อร่อยอร่อยสุดๆเลย ไอชอบข้าวโพดค่ะ แล้วก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ ปีกไก่ เห็ดหูหนู มันฝรั่ง แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ กินเพลินๆนะคะ ยิ่งกินร้อนๆยิ่งอร่อย และอันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันทีเด็ดนะคะ เส้นมันเข้าไปลวก แต่จะบอกว่าลวกน้ำจิ้มขาวก็พอนะคะ เอ้ยไม่ใช่ลวกน้ำซุปขาว เพราะว่าถ้าลวกน้ำซุปหม่าล่าเนี่ยเผ็ดมากทุกคนน้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ ปิดท้ายด้วยของหวานค่ะ ทีเด็ดชื่นใจไม่แพ้กันนะคะ จะเป็นแตงโมมะม่วงแล้วก็คล้ายๆวุ้นกบอ่ะ มีน้ำตาลเคี่ยวแบบหวานกำลังดีอายกินแล้วแบบชื่นใจมากอ่ะ เหมือนกินเผ็ดๆแล้วมาล้างปากนะคะอ่ะโชว์บัตร วี ไอ พี นิดนึงไปค่ะ